ตามกันมาค่ะเขาก็รู้ก็ไปกับพ่อไม่ได้ทำอะไรนี่ก็ไปด้วยกัน
ถ้าอยากได้ดาราดาราตอแหลอย่าไปจ้างอีนี้
กินส้มตำกันมากรุงเทพ สองวันส้มตำทุกเกือบทุกมื้อเลยฮะ วันนี้กินส้มตำเกาเหลา ร้านหน้าโรงแรมวีว่าคูบอนอร่อยมากแต่ก็ถูกมากเป็นร้านแบบเพิงหมาแหงนะ เครื่องเกาะ หมูทอดอย่างเดียว หมูทอดแข็งมาก ไม่ผ่าน
ไม่รู้แต่มันน้อยจริงๆมันน้อยแบบน้อยตกใจอ่ะคือสมมติเราโสดพร้อมเพื่อนใช่ปะเพื่อนก็จะแบบโอ้โหคนนู้นคนนี้คนนี้มาอีกแล้วคนนี้ทักมานู่น
แต่ส้มตำอร่อยจริง เป็นเกาเหลาวันนี้กินเกาเหลาเพราะว่ากลางวันก็กินเยอะเหมือนกันแต่แบบ คือกินส้มตำเชียงใหม่คือส้มตำต่างจังหวัดอะ ปลาร้ามันไม่ได้จริงๆอะมันเป็นปลาร้าแบบ บอกไม่ถูกมันเป็นปลาร้านัวๆอะฮะ ที่มันหากินได้ในกรุงเทพเท่านั้นน่ะแล้วเป็นกรุงเทพที่ต้องเป็นร้านแบบ ร้านคนอีสานจริงๆทำอะ
พระเอกในวงการเนี่ยเคยมาจีบ
กุ้งสด
ก็ถ้ามีโอเคในช่วงเวลาที่ถูกต้องแล้วมาในแบบ
อร่อยมาก
เวลาที่ถูกต้อง right person
สั่งเขาว่าเป็นแบบเหมือน
เป็นใครมาแต่แค่มาคุยแล้วมันเอากัน
หมูยอกับมะเขือ เพราะว่าชอบกินส้มตำกับอันเนี้ย
แต่สิ่งหนึ่งสิ่งที่
ส้มตำกับผักบุ้ง ดูแฉไปด้วยนะครับ สารแหน่ฟังเรื่องชาวบ้านไปด้วยฟังเรื่องดาราไปด้วย
เห็นไอจีไปสอนพระ ไปสอนพระสอนเนรลูกเนาะ
แล้วคือ ปูอ่ะปูที่ต่างจังหวัดอ่ะ
ใช่สอนเหมือนกับ
มันจะเป็นปูแบบปูดำอย่างเงี้ยแต่มันเป็นเป็นเค็มอ่ะมันกินไม่ได้แต่อันเนี้ยมันจะเป็นปูแบบ
เปล่าค่ะคือวัด
มันเป็นปูจืดอ่ะใช่แบบ
ที่หนู
ที่กินได้อ่ะ
ไปบ่อยตั้งแต่เด็กเลยแล้วคุณแม่ไป
มันมีเนื้ออยู่นิดนึงอ่ะ
ชื่อโรงเรียนพระปริยัติธรรมวัด ซึ่งค่อนข้างที่จะใหญ่ก็คือ
คือแบบฟินอ่ะร้านร้านแบบอย่างเงี้ยอร่อยและถูก
ใช่แล้วก็เหมือนกับว่าพอหนูได้ก็เคยเชิญพี่ลูกกอล์ฟไปช่วยสอนกันเรียนก็คือให้ความ
ดี
มากก็คือตั้งใจ
ดีจริงๆคือจริงๆเท่าที่กินในร้านในกรุงเทพนะ ส้มตำอร่อยทุกร้านหมายถึงว่าร้านที่แบบอยู่ข้างทางร้านแบบ ที่ไม่อยู่ในห้างอ่ะปลาร้ามันจะนัวแต่ก็เลือกร้านสะอาดสะอาดนิดนึงแล้วกันนะฮะ ไม่กินข้าวอ่ะ กระเทียมหมูทอด
อยู่ในสายธรรมะ วันดีคืนดีแม่นางก็จับนางไปใส่ชุดขาวหนึ่งห่อใช่ไหม
ใช่แม่แม่คือธรรมะธรรมโมมากค่ะ
หมูทอดไม่ผ่านอ่ะ
ล่าสุดก็เพิ่งจะไปงานมา
หมูทอดเต็มสิบให้สี่
ไปไปบ่อยค่ะเชียงใหม่เนี่ย
แข็งแต่ก็กินได้เอาไว้ตัดเผ็ด
เรื่องนะคะก็คือเป็น ทอดกฐินพระราชทานที่วัดที่เชียงใหม่แม่หนูเป็นเจ้าภาพตอนนั้น
เพราะทอดกับแบบ
ก็คือยิ่งใหญ่โตมากชอบแม่ชอบ
ชอบทำบุญ
ใบมะกรูด
ค่ะใช่เขาเชื่อ ว่าการทำบุญ
แต่ส้มตำนี่คือเต็มสิบให้สิบเอ็ดอ่ะ
มาแต่
ทั้งราคาทั้งคุณภาพทั้งอะไรนะ คือแล้วชอบมะนาว
คือมันคือความจริง
เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยมะนาวให้มาหมดเงี้ยแล้วก็แบบบีบบีบใส่ไป
จริงแล้วรู้สึกได้เลย
มันจะนัว
แล้วสังเกต ถามอะไรไป คำถามมันจะไม่ตกใจหรอคำถาม มันจะสามารถตอบเลยว่าส่งมาให้หมดได้
มันพอดีมาก
แม่ถามเลยเป็นอะไรมาเขาถามว่าไม่ใช้ศัพท์แบบนี้นะคะ
อย่างวันนี้สั่งเป็นตำเกาเหลา
ทุกวันนี้ทุกวันนี้ก็มีแฟน
เนี่ย แค่มะนาวก็แบบประมาณสามสิบบาทแล้วอะ
ประมาณประมาณ
ทำไมถึงชอบคนอายุมากกว่า
จริงๆก็ไม่ได้
ถ้าหมูยอเขาดี
อายุโตขนาดนี้เลยนะคะเหมือนกับว่าคุยแล้วก็มันก็เข้ากันได้อะค่ะคือหนูหนูแสบอ่ะ
ปลาหมึก อืม
แบบเด็ก
ดี
แล้วก็ถ้าเกิดว่าเขาคนรุ่นเดียวกันอย่างเงี้ยเราก็จะแบบแสบนำเขาไปเลยเขาก็จะวิ่งตามหนูไม่ทันเลย
นี่ก็รู้แนวเรา
ใช่ก็จะแบบรู้ทันเหมือน
ดีมาก
พ่อรู้ทันลูกอะค่ะ
อันนี้คือร้านที่กินเมื่อวานที่เป็นตำ
เจอนาน
เมื่อวานกินตำอะไรวะตำกุ้งสด
นานแล้วรู้จักมาสักพักแล้วแต่
กุ้งสดมากจริง ร้านอยู่ข้างตรงข้ามรามวีว่าอยู่ตกอยู่ข้างๆกับ
ตามที่ไหน
บริษัทชุมชนเภสัชกรรมมหาชนนะฮะ
แบบว่าเจอกันแล้วก็นั่งคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เพื่อนๆก็คืออยู่กันเลย
เลยสนิทกันขึ้น
อร่อย
นิยามคำว่าความฝัน
ไปกินกันนะหากินส้มตำกัน
พวกพี่